สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องสารเสริมประสิทธิภาพพืชจากธรรมชาตินะครับเอ่อสองตัวที่น่าสนใจนะครับ ที่เขาเรียกว่าเป็นสูตรเสริมพลังธรรมชาติ ก็คืออะมิโนพลัสกับไคโตพลัสครับ เราจะดูจากข้อมูลที่มีทั้งงานวิจัยรายละเอียดผลิตภัณฑ์ต่างๆ
ค่ะ
เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจจริง ๆ ว่าเออมันทำงานยังไง มีประโยชน์กับพืชแบบไหนนะครับ แล้วก็มีเทคโนโลยีหนึ่งที่น่าสนใจคือคีเลต
อืม ใช่ค่ะ
อยากรู้ว่ามันคืออะไร ทำไมถึงสำคัญ โดยเฉพาะกับคนที่เอ่ออยากดูแลพืชให้ได้ผลผลิตดีๆขึ้นนะครับ
ค่ะ
เริ่มตรงนี้เลยครับ เทคโนโลยีคีเลตที่ว่าเนี่ยทำไมมันถึงเป็นเหมือนหัวใจสำคัญเลยครับ
ค่ะ คือคำว่าคีเลตเนี่ยถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆนะคะ มันเหมือนกระบวนการที่เราใช้สารอินทรีย์เนี่ยไปจับหรือห่อหุ้ม พวกธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมที่เป็นโลหะเอาไว้
ห่อหุ้ม
ใช่ค่ะ เพื่อไม่ให้ธาตุอาหารพวกนั้นนะคะถูกดินจับไว้หรือว่าตกตะกอนหายไปง่าย ๆ ค่ะ โดยเฉพาะเวลาเจอสภาพดินที่ไม่ค่อยอบเหมาะสม เช่นดินกรดจัดด่างจัดอะไรแบบนี้
อ๋อครับครับ
ผลก็คือ พืชก็จะสามารถเอ่อดูดซึมธาตุอาหารที่จำเป็นพวกเนี้ยไปใช้ได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นเยอะเลยค่ะ ไม่ว่าจะทางรากหรือว่าฉีดพ่นทางใบ ลดการสูญเสียไปเปล่าๆ เหมือนเราเตรียมอาหารให้พืชแบบพร้อมทานเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ เหมือนทำให้มันอยู่ในรูปที่พืชหยิบไปใช้ได้เลยทันที แล้วตัวอะมิโนพลัสล่ะครับ ที่บอกว่าใช้เทคโนโลยีคีเลตเนี่ย มีอะไรเด่นๆบ้างครับ
ในอะมิโนพลัสนะคะ มันจะมีส่วนผสมสำคัญสำคัญหลายอย่างเลยค่ะ กลุ่มแรกก็คือพวกกรดอะมิโน อันนี้เป็นเหมือนหน่วยพื้นฐานเลยที่พืชใช้สร้างโปรตีน สร้างเซลล์ทำให้โตเร็ว
ครับ
กลุ่มที่ สอง ก็เป็นพวกสารที่ช่วยเอ่อปรับปรุงดิน แล้วก็ส่งเสริมการดูดซึม อย่างเช่นกรดฮิวมิก อันนี้ก็จะช่วยให้ดินโปร่งขึ้น ร่วนซุยขึ้น จับปุ๋ยได้ดีขึ้นด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีกลุ่มที่เป็นเหมือนเกราะป้องกันให้พืช เช่น พวกกรดฟีโนลิก ที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระทำให้พืชทนทานต่อสภาพแวดล้อมแย่ๆได้ดีขึ้น แล้วแน่นอนค่ะ ทั้งหมดนี้ก็ใช้เทคโนโลยีคีเลตเข้ามาช่วย เพื่อให้พืชเอาไปใช้ได้เต็มที่ที่สุดค่ะ
น่าสนใจมากครับ คือไม่ได้ให้แค่ธาตุอาหาร แต่แบบช่วยเรื่องดินด้วย ช่วยป้องกันตัวพืชด้วย แล้วที่บอกว่าเอ่อเพิ่มคุณภาพผลผลิตขนาดสีรสชาติ อันนี้มันทำงานยังไงครับ
ก็พอพืชได้รับธาตุอาหารครบถ้วนใช่ไหมคะ แล้วก็ดูดซึมได้ดีจากคีเลต บวกกับมีกรดอะมิโนเป็นวัตถุดิบพร้อมเนี่ย มันก็ส่งผลการสร้างน้ำตาลสร้างสารต่างๆ ในพืช
ครับ
ทำให้การพัฒนาผลเนี่ยมันดีขึ้น ทั้งขนาด น้ำหนัก สีสัน ความหวานก็ดีขึ้นค่ะ แล้วพอพืชแข็งแรง ปัญหาผลร่วง ผลแตกอะไรพวกนี้ก็จะลดลงด้วย
สรุปคือครบเครื่องเลยช่วยทั้งโต ทั้งทน ทั้งคุณภาพผลผลิตแถมบำรุงดินอีก แล้วใช้ยากไหมครับ อัตราส่วนอะไรแบบนี้
ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ อัตราใช้น้อยมากๆ อย่างถ้าเป็นแบบผงนะคะหนึ่งซอง สิบสองจุดห้า กรัมเนี่ยผสมน้ำได้เป็นพันลิตรเลย
โอ้เยอะมาก
ใช่ค่ะ ถ้าเราใช้ถังพ่นแค่ ยี่สิบ ลิตร ก็ใช้นิดเดียวเองค่ะ ประมาณปลายปลายช้อนชา หรือ ศูนย์จุดสองห้า กรัมนิด ๆ เท่านั้นเอง ใช้ได้หลายแบบด้วยค่ะ จะฉีดพ่นทางใบก็ได้ ราดลงดิน หรือจะเอาไปแช่เมล็ดก่อนปลูกก็ยังได้เลยค่ะ
โอ้สะดวกดีครับ ประหยัดด้วย ทีนี้มาดูคู่หูกันบ้างไคโตพลัสครับ ตัวนี้เห็นว่าเป็นไคโตซานโอลิโกเมอร์ มันต่างจากไคโตซานที่เราเคยได้ยินทั่วๆไปยังไงครับ
จุดสำคัญของไคโตพลัสมันอยู่ที่คำว่าโอลิโกเมอร์นี่แหละค่ะ คือมันก็สกัดมาจากเปลือกกุ้งเปลือกปูเหมือนไคโตซานทั่วไปนะคะ แต่ว่ามันผ่านกระบวนการพิเศษที่เรียกว่า depolymerization ทำให้โมเลกุลมันเล็กลงมาก ๆ เลยค่ะ เล็กกว่าไคโตซานปกติหลายเท่าตัวเลย
อ๋อ เล็กกว่า
ใช่ค่ะ ข้อดีของความเล็กนี่คือ มันซึมเข้าเซลล์พืชได้โดยตรงเลยเร็วมาก เหมือนมีบัตรผ่านพิเศษเข้าไปทำงานจากข้างในเลยค่ะ
เขาไปทำอะไรบ้างครับ
ก็จะไปช่วยกระตุ้นค่ะ กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้พืชแบบว่า ต้านทานโรคแมลงได้ดีขึ้น แล้วก็กระตุ้นการเติบโตการแตกยอด ออกดอกติดผล และยังช่วยเสริมให้พืชดูดซึมธาตุอาหารอื่น ๆ ได้ดีขึ้นด้วยนะคะ
แสดงว่าตัวไคโตพลัสนี่จะเน้นไปที่การกระตุ้นภายในกับการป้องกันตัวพืชเป็นหลักเลยนะครับ แล้วต้องใช้ยังไงครับ ความถี่ปริมาณ
ถ้าเป็นสูตรที่เขาบอกว่าเข้มข้นสี่เท่านะคะ ก็ใช้น้อยมากค่ะ แค่ ห้า ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร
ครับ
ฉีดพ่นให้ทั่ว ๆ ต้นเลยค่ะ ทุก ๆ เจ็ดถึงสิบ วันก็ได้ โดยเฉพาะพวกพืชผักพืชล้อมรุกนะคะ แนะนำให้ฉีดช่วงเช้าหรือไม่ก็ช่วงเย็นไปเลย ที่อากาศไม่ร้อนจัด พืชจะได้ดูดซึมได้ดีที่สุดค่ะ
ครับผม มีประเด็นเรื่องช่วยจัดการแมลงศัตรูพืชด้วย อันนี้น่าสนใจ นอกจากทำให้พืชแข็งแรงขึ้นจนแมลงเจาะยากแล้วเนี่ย มันมีกลไกอื่นอีกไหมครับ
มีข้อมูลที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะ คือนอกจากเรื่องความแข็งแรงทางกายภาพแล้วนะคะ การใช้สารสกัดธรรมชาติอย่างไคโตซานโอลิโกเมอร์เนี่ยอาจจะส่งผลลึกกว่านั้น มีแนวคิดว่ามันอาจจะไปเอ่อเปลี่ยนแปลงกลิ่น หรือสารระเหยบางอย่างที่พืชปล่อยออกมานิดหน่อยค่ะ หลังจากที่เราฉีดพ่นไปสักระยะหนึ่งอาจจะสักสัปดาห์สองสัปดาห์
เปลี่ยนกลิ่น
ใช่ค่ะ การเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อย ๆ นี้อาจจะทำให้พวกแมลงศัตรูพืช ที่ปกติมันใช้กลิ่นพวกนี้เป็นเหมือน จี พี เอส นำทางหาอาหารหาที่วางไข่นะคะ มันอาจจะเกิดความสับสน
อ๋อ
ใช่ค่ะ แบบจำเป้าหมายเดิมไม่ได้ ก็อาจจะลดการเข้าทำลายลงได้ค่ะ เป็นการไปรบกวนพฤติกรรมปกติของแมลงเขา
โห เหมือนไปเปลี่ยนลายเซ็นกลิ่นของพืชทำให้แมลงงงๆไปเลยนะครับ เป็นวิธีที่น่าสนใจมาก ทีนี้พอเอามารวมกันใช้ทั้งอะมิโนพลัสกับไคโตพลัสเป็นสูตรคู่อย่างที่เขาว่า มันเสริมกันยังไงแล้วต้องผสมแบบไหนครับ
พอใช้คู่กันนะคะ มันเหมือนรวมพลังสองด้านเลยค่ะ ตัวไคโตพลัสที่เป็นโอลิโกเมอร์เนี่ย ก็ทำหน้าที่เหมือนเออหน่วยทะลวงฟัน หรือหน่วยกระตุ้น ช่วยเปิดทางให้เซลล์พืชพร้อมรับสารอาหาร แล้วก็กระตุ้นระบบป้องกันตัวเอง
ครับ
ส่วนอะมิโนพลัสก็เป็นเหมือนหน่วยส่งเสบียงค่ะ ที่เอาสารอาหารในรูปคีเลตที่ดูดซึมง่ายๆเนี่ยเข้าไปบำรุงได้เต็มที่ พอดีกันเลย
แล้วอัตราผสมล่ะครับ
สำหรับน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ ก็ใช้อะมิโนพลัสประมาณปลายช้อนชาหรือ ศูนย์จุดสองห้า กรัมเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็บวกกับไคโตพลัสสูตรเข้มข้น ห้า ซีซี
อ๋อ อย่างละครึ่งช้อนชากับ ห้า ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร
คุณภาพผลผลิตก็ดีขึ้น และพืชก็ทนทานขึ้นด้วย ที่สำคัญคือผสมที่เดียว ฉีดพร้อมกันไปเลย ก็ประหยัดเวลาประหยัดแรงงานเราด้วยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ สรุปได้ว่าการใช้อะมิโนพลัสที่เน้นให้สารอาหารแบบคีเลตที่ดูดซึมง่าย ควบคู่ไปกับไคโตพลัสที่เป็นโอลิโกเมอร์โมเลกุลเล็กเนี่ยเพื่อกระตุ้นแล้วก็ปกป้องพืชจากภายใน มันเป็นแนวทางธรรมชาติที่ส่งเสริมกันดีมากนะครับ เพื่อเป้าหมายคือให้พืชแข็งแรง สมบูรณ์ แล้วก็ให้ผลผลิตที่ดีอย่างยั่งยืน
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็มีมุมที่น่าคิดต่อนะคะว่า เออ นอกจากเรื่องผลผลิตที่เราอาจจะเห็นว่ามันเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ย การที่เราหันมาใช้วิธีที่มันช่วยเสริมสร้างเกราะป้องกันตามธรรมชาติให้พืช แล้วก็ดูแลสุขภาพดินไปพร้อม ๆ กันในระยะยาวแบบเนี้ยมันอาจจะค่อยๆ เปลี่ยนมุมมองหรือว่าลดการที่เราต้องพึ่งพาสารเคมีอย่างเดียวในการจัดการศัตรูพืชในอนาคตได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าสนใจให้ลองคิดต่อดูค่ะ